ใช่แหละ พี่น้องสุขุมคนอาทีมทีมตลกก็มานะครับทีมตลกก็มาทุกคนเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปลาลักเอฟซีวลัมเพชรลำเพลินที่เคารพรักสุขุสุคนครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด
นะครับ นะครับ
J one official ครับ ตอนนี้เวลาสามทุ่มกว่าครับ ตอนนี้ก็ อ่าปฐมนิเทศเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับ ปฐมนิเทศเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับ
มาเลยครับมาเลยมาเลยหรือเราจะแถวหนึ่ง
มา ว่าเสร็จแล้วครับ สามชั่วโมงกว่า
แถวหนึ่งจะเป็นนั่งเก้าอี้ดีป่ะ
หกโมง
ด้วยเก้าอี้อ่ะจัดมาเลย นะครับเราจะไม่ลงไลฟ์นะครับเราจะไม่ลงไลฟ์ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังทางไลฟ์สดทั้งสองช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
ตอนนี้หลังจากปฐมนิเทศเสร็จจะทำการถ่ายรูปครับพี่น้องครับ
หมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็
ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้
พรพิรดีแฟนเพจนะครับนี่คือ หน้าตา
บรรยากาศ
ผู้ทำงานเบื้องหลังแล้วก็ศิลปินนะครับในถือว่าเป็นฤดูกาลที่ห้าของเรานะครับศิลปินตลกศิลปินเจนเก่าเจนใหม่พี่น้องเบิ้งผมสิให้พี่น้องได้เบิ้งว่ามีตัวไหนแน่เอาครูมาครูพี่สายชนมาอยู่ตรงกลางไหมนี่มามามาอยู่ขยับมาอีกนี่นี่หน้าอันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับนางเอกประจำทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของเราในฤดูกาลที่ห้านะครับน้องเนเน่น้องเนเนคู่ฝาดเพชรลำเพลินยืนเลยลูก ยืนเลยยืนเลยนี่ครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันนี้เลยนะครับนี่คือนางเอกเลยนะครับในฤดูกาลนี้นะครับแจงข้าวแจงข้าวพี่น้องนะครับในไรนี่เลยแล้วก็ปีนี้นะครับศิลปินพระเอกของเราพี่เต้อัตชัยนะครับพระเอกของเรา นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหลักแล้วก็ศิลปินลูกๆที่เป็น เสริมทัพอันนี้นะครับขอขออนุญาตว่าทุกคนก็ต้องร่วมอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนะครับพี่ โต้พี่นันพี่เฟสนะครับแล้วก็ศิลปิน ท่านใหม่นะครับแล้วก็หลักๆนะครับพี่สายชนสายสดิ้ง นี่สายชนโกสัมพี่นะครับปีนี้ ไหนเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวจัดจัดแถวจังหวัดนี้ขออนุญาตเข้าไปจังหวัด นะครับทั้งพี่เอาโอ้มุมกล้องเลยเอาถอยยังน้อยกันเลยถอยยังน้อยเอายืนเลยลูกยืนทุกคนเลย
คือบรรยากาศ ครับ
ถอยเรามายืนตรงนี้ดีกว่าไม่เป็นไร
ตามมาครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของแดนเซอร์คือตอนนี้แดนเซอร์ครับ
เอาทุกคนเด้อไม่หลายอยู่ดิ
กำลัง ไปหาข้าวกินน้ำนะครับเดี๋ยวจะพาย่างเราบรรยากาศจะน้อยนะพี่น้องเด้อ
เห็นว่าล่ำเรื่องนึงอยู่ดิเฮา ล่ำไหลเรื่องนึงอยู่ นะครับทั้งใหม่ทั้งเก่า นี่ครับหลังจากที
ตามมาพี่น้องครับตามมา
่ เรานะครับชักภาพเสร็จนะ
โอ้เก็บแล้วบ่เก็บของแล้วบ่นี่
นะครับคือว่าเราจะ
โอ้ ตัวเก็บของแล้ว <laughs> อืม
ให้พี่ๆก่อนพี่สายชน ปุกลุกอยู่ไหน เออ เมื่อวานขึ้นไปนี่ ขึ้นไปเขา
สงสัยมันรับหลายคืนแล้ว
นี่อาจารย์แม็กกี้ก็มาแล้ว standby วันนี้เราจะนะครับถือว่ายืนกันไปก่อน
โอ้คือมืดแต่เนาะบาดเนาะ นะ คือมันเป็นออดิชั่นนะนี่
นะครับวันนี้ ลองเพลงให้พี่น้องขอบคุณ
ส่งส่งตัวแทนไปแล้ว ไปแล้วบ่ครับ <laughs> เออ
พี่น้อง นะครับ
จอดจอดจอดครับโอ้คือมืดแต่ว่ามืดตึ๊บไปสิ
ให้พี่น้องได้ ชม ให้เต็มที่เลยเอาคือหลักๆก็คือ
ครับน้องนาเดียคือมืดแต่น้องนาเดียนี่ โอ้มืดมืดมืดครับ เอาพาเบิ่งผู้สาว ครับกินข้าวยังกินข้าวยังครับเนี่ย
ยังไม่ได้กินค่ะไปกินอยู่ค่ะ
ครับ ว่าไปไปช้าระวังหมดก่อนนะรีบไปเลย ไปก่อนได้เปรียบ อะไรน้องซีโน่
อันนี้ชื่อปอมนะคะ ไม่ไม่ให้ดูชื่อนะคะแม่แม่หนูชื่อแป้งโกกีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ชื่อซูซี่นะคะ ชื่อซูซี่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะแป้งโกกีค่ะแป้งโกกีเพชรลำเพลินนะคะแป้งโกกีเพชรลำเพลินนะคะ
บ่
ซีโน่เพชรลำเพลิน
เสียว โอ้ ตอนนี้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีกำลังจะเริ่มซ้อมแล้วครับนี่ครับ ตั้งห้านแล้วครับพี่น้องครับเริ่มซ้อมต่อแล้วครับพี่น้องไป น้องกรุน้องกรุ อืม
ไปร่วมกับรายการ จึงจักรวาลหมอลำขอให้เข้ามีชัยได้ถ้วยอันดับหนึ่งพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วยครับเออ
เมื่อนี้เกือบร้อยครับแต่ยังมาเหมือนนะครับแดนเซอร์ยังมาเหมือนอยู่ครับมาเป็นบางส่วน กับพระเอกนางเอกกับมาได้ ติดธุระแน่ครับพี่น้องครับติดฝนแน่ หลายสิ่งหลายอย่างครับ โอ้ คอนวอย คอนวอยฟุกสิได้เป็นนักเต้นออกมาเนี่ยโอ้ อีหยังวะฮะ คือมืดแต่เนาะกล้องเนี่ยโอ้ย มืดตึ๊บเลยพี่น้อง อาจารย์ตักไปอาจารย์อิ่มบ่ล่ะ ฮะ จวดแล้วบ่จวดแล้วบ่ <laughs> ไป ออกมาครับพี่น้อง ถ่ายคลิปแล้วก็รู้ตัวกันสิขอตัวออกกลับมาพักผ่อนสักก่อนแล้วครับพี่น้องครับโอ้เมื่อยเบิดมือแล้วเพิ่น สามทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นมาแต่มา เหตุการณ์ทางงานอีกมันสิลุกบ่ไหวครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวเคลียร์บริเวณครับขอบคุณวันนี้ก็พี่ไก่ไลติ้งด้วยขอบคุณสำหรับอ่าพี่แอนพี่ตั้ม อ่าพี่ชนาทิพย์ แล้วก็พี่น็อตนะครับวันนี้ก็ นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพ่อด้วยแล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ค่ะเสียงผู้ใดล่ะ
ว้า
เสียงหนูนี่แหละค่ะหนูว่าจ้าจ้า
จวดต่ออาจารย์เมื่อกี้
อาจารย์ไม่กินสี่นะห้องเนาะ
อาจารย์ไหนจ้า
เล่นกองไว้กองไว้แล้วห้องไปกินเข่าเนาะอาจารย์เนาะ
คืออยู่อันนี้
แล้วนะคะในตอนนี้นะคะสำหรับท่านใดที่จะไปรับประทานอาหารก็เชิญเลยนะคะ
ครับผม
ก็เอามากินอาหารกันเลยเด้อค่ะมากินเบิ้งที่บ้านไปพร้อมแล้วกันค่ะโอ้
แม่ ใจเย็นๆเด้อเคลียร์ค่อยๆเคลียร์กัน ค่ะ นะครับ เอาช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่แรงผ่อนคลาย
ค่ะ
ส่งนะครับ
มาอาจารย์แม็กกี้หาบรรยากาศที่จะงานบุญนี่แหละอาจารย์แม็กกี้หา
ผ่านกันไป จ๋า เออเออแมนอยู่ครับ นะครับโอ้
เบิกใจหนึ่งเบิกใจหนึ่งคืองานกาชาดยังสั่น
แมนแมนแมนอ่าสุดยอดอีหลีนะครับ
โอ้
ผมวันนี้ได้
แต่งตัวไว้แต่พวกลูก
นะครับเก็บความรู้เรื่องเก็บคอคอคิดได้หลายอย่างนะครับ
ใช่แล้ว
ในการปฐมนิเทศในมื้อนี้
แล้ววันนี้ก็ได้
บ่ว่าสิ
ก็ได้ความอบอุ่นด้วยนะคะอาจารย์แม็กกี้ค่ะ
ครับผม แมนครับความอบอุ่นคล้ายๆกับว่าเขาอยู่เป็นครอบครัวถือว่าเขาเฮ็ดให้พี่น้องทางออนไลน์เนี่ยเบิ่งนะครับว่าความสมัครสมานสามัคคีเป็นยังไงนะครับเอาเสียงใครล่ะ
จานแม็กกี้ จานแม็กกี้
เป็นอย่างเสียงไปได้เนี่ย
ผมกับเพื่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่หรอกเนาะ
คือว่าสั่นเพิ่น
เป็นอย่างนั้น
เศร้าไรแล้วบ่
ทีมไลท์
ฮะ
กลุ่มเปิดครับทีมไลท์กลุ่มเปิด คุณจีมาขี่มาก
โอ้โห
ยังไลฟ์สดอยู่ครับเนี่ย
เออเออ
กำลังไลฟ์ครับ
อันนี้ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวให้น้องๆประสานเพลงเนาะเดี๋ยวน้องๆเพลงใหม่กำลังจะ
เข้าชมได้เลยครับตอนนี้
อืม
ประสานเพลงให้อาจารย์เมื่อกี้เล่นแบบเมดเล่
บัดนี้สิพาหาคารามันสู้น้องเนี่ยบ้านเลย
เออประเด็น
แมนแมน
เออศิลปะพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีผู้ใดอยากจะส่งคารามัน บัดนี้กัน
เบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศจะหน่อยพี่น้องครับ
พร้อมแล้ว
ตอนนี้ซ้อมเพลงต่อสั่นนะ
อันนี้เชิญศิลปินท่านแรกค่ะ
เข้าเนี่ยก่อนเดี๋ยวถาม
อ่า
กระฉันนี่เนี่ย
เพื่อนประสานโอเค จะสิเราเพลงไหนว่าลองงูเด้อเอ้ย
ใช้สีลอง
บอกโอ้ยเสียเซลล์กูไร
เดี๋ยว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 ก่อนก่อนสิไปอันเพลงหยังกะยาเฮ็ดทาเทียนขึ้นเพลงลองงูเบิ่งแม่ทาพะนัน
ตลกปีนี้มีแต่มี ความสามารถหลายนะครับ ว่าสิเป็นสายชน ว่าสิเป็น
ทาเตรียมตัวไหมทาเปิดไหม
ผู้กุ๊กว่าสิเป็นครู่ไอ้ว่าสิเป็นเอ็ดดี้ว่าสิเป็น
ไปว่าเป็นอีเลนู
อาจารย์อุเทนครับโอ้
อาจจะสิลองเพลงหยังเอ่ย
การ
เสริมทัพตลกสุดยอดปีนี้ครับอลังการงานสร้าง
ในหมอลำสำลักเหรอเนาะ
จะซ้ำที่เราเบิ้งหน้ากัน
แฮงครับ
เอาลองเจ้าสัก
อ่ะน้องๆศิลปินท่านไหนนะคะ ได้อาหารแล้วมานั่งกิน
เอา โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สวัสดีก่อนนะครับเด้อครับ
นั่งชมพวกเราได้นะคะมาให้กำลังใจพวกเราได้นะคะตอนนี้
เบิกแล้วแล้วอยู่ดีมีแห้งสุขสุขครับ
ก่อนจะเจอสามนอมาเจอสี่ผอก่อนนะคะ
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับพี่น้องครับจ้วดๆครับเจอกัน
มีผออะไรบ้างคะ
ผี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 อย่างเดียวค่ะวันนี้
คลิปหน้าครับ กับบรรยากาศ ปฐมนิเทศเสร็จแล้วพี่น้องครับตอนนี้ครับ
ผีเป็ดผีเป้าผีกองก่อย
นี่เธออย่าพูดมากสิ
ทำไม